สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคณิตศาสตร์ป.2 บทที่ 5 เรื่องการคูณจำนวน1หลักกับจำนวน1หลักในวงเล็บ 4 ซึ่งเด็กๆจะได้หาผลคูณของจำนวน1หลักกับ 8 แล้วก็หาผลคูณของจำนวน1หลักกับ 9 ซึ่งสูตรคูณหลักๆที่จะได้ใช้ในแบบฝึกนี้ก็คือแม่ 8 และแม่ 9 ค่ะ เด็กๆจะได้เรียนในหน้า 170 ถึง 172 หน้า 170 แบบฝึกหัด 5.7 การคูณจำนวน1หลักกับจำนวน1หลัก ข้อ 1 เติมตัวเลขแสดงจำนวน ตามที่คุณครูเกริ่นไว้แล้วนะคะว่าในแบบฝึกหัดนี้จะเป็นการหาผลคูณของจำนวน1หลักกับ 8 แล้วก็ผลคูณของจำนวน1หลักกับ 9 เราจึงใช้สูตรคูณหลักๆเลยก็คือแม่ 8 กับแม่ 9 นะคะ หรือถ้าเด็กๆคนใดสามารถท่องสูตรคูณได้คล่องแล้วเด็กๆก็ท่องแล้วเติมคำตอบด้วยตนเองจะดีมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มข้อที่ 1 เลยนะคะ8คูณ2สูตรคูณแม่ 8 ค่ะ8 2 16 8คูณ2เท่ากับ 16 ข้อ 2 9คูณ3สูตรคูณแม่ 9 ค่ะ9คูณ3เท่ากับ 27 ข้อ 3 0คูณ8จำนวนใดคูณกับ 0 ผลคูณก็จะเท่ากับ 0 นะคะ หรือ 0 คูณจำนวนใด ผลคูณก็ได้เท่ากับ 0 ค่ะ ข้อ 4 1คูณ9จำนวนใดคูณกับ 1 ผลคูณก็เท่ากับจำนวนนั้นค่ะ ก็คือเท่ากับ 9 นั่นเอง 1คูณ9เท่ากับ 9 ข้อ 5 9คูณ6ค่ะ ใช้สูตรคูณแม่ 9 9คูณ6เป็น 54 9คูณ6เท่ากับ 54มาดูข้อที่ 6 นะคะ6คูณ9เป็นตัวเลขจำนวนเดียวกันกับข้อ 5 เลยค่ะ การคูณจำนวน 2 จำนวนเมื่อสลับที่กัน ผลคูณยังคงเท่าเดิมใช่ไหมคะ ดังนั้น6คูณ9จึงเท่ากับ 54 ข้อ 7 8คูณ7สูตรคูณแม่ 8 นะคะ8 7 56 8คูณ7เท่ากับ 56 ข้อ 8 เป็นเลขจำนวนเดียวกันกับข้อ 7 ค่ะ เป็นคุณสมบัติการสลับที่ ผลคูณจะได้เท่าเดิมนะคะ ก็คือ7คูณ8ก็ได้เท่ากับ 56 ข้อ 9 9 คูณ 8ดูสูตรคูณแม่ 9 นะคะ 9 8 72 9 คูณ 8 เท่ากับ 72 ข้อ 10เป็นเลขจำนวนเดียวกันอีกแล้วนะคะ จึงเป็นคุณสมบัติการสลับที่ค่ะ เมื่อสลับที่กันผลคูณก็ยังคงเท่าเดิม 8 คูณ 9 ก็จึงเท่ากับ 72 ง่ายมากๆใช่ไหมคะ หน้า 171 ข้อ 11 9 คูณ 2 9 คูณ 2 เท่ากับอะไรคะ 9 คูณ 2 เท่ากับ 18 ข้อ 12 2 คูณ 9 เป็นคุณสมบัติการสลับที่กับข้อ 11 เลยค่ะ เมื่อสลับที่กันผลคูณก็เท่าเดิมค่ะ 2 คูณ 9 ก็เท่ากับ 18 ข้อ 13 9 คูณจำนวนใดเท่ากับ 45 9 คูณอะไรได้ 45 คะ 9 คูณ 5 ค่ะ 9 5 45 ข้อ 14 8 คูณจำนวนใดเท่ากับ 56 สูตรคูณแม่ 8 ค่ะ 8 คูณ 8 คูณ 7 เท่ากับ 56 ข้อ 15 จำนวนใดคูณ 8 เท่ากับ 40 ใช้สูตรคูณแม่ 8 ค่ะ 8 คูณอะไรได้ 40 คะ 8 คูณ 5 ค่ะ เมื่อเรานำมาเขียนก็เติม 5 คูณ 8 เท่ากับ 40 ตามที่โจทย์ถามเลยค่ะ ข้อ 16 9 คูณจำนวนใดเท่ากับ 72 สูตรคูณแม่ 9 ค่ะ 9 คูณ 8 เท่ากับ 72 ข้อ 17 6 คูณจำนวนใดเท่ากับ 54 ถ้าเด็กๆใช้สูตรคูณคล่องแล้ว คุณครูแนะนำว่าข้อนี้ถ้าเราใช้สูตรคูณแม่ 6 จะหาคำตอบได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ในแบบฝึกนี้เราใช้แม่ 8 กับแม่ 9 ก็หาคำตอบได้เช่นเดียวกันค่ะ 6 นะคะ ถ้าเอา 8 คูณ 6 จะได้เท่ากับ 48 ถ้าเป็น 9 คูณ 6 จะเท่ากับ 54 ดังนั้น 6 จึงต้องคูณกับ 9 ค่ะ 6 9 54 ข้อ 18 จำนวนใดคูณ 4 เท่ากับ 32 ข้อนี้คล้ายกับข้อ 17 เลยค่ะ ถ้าเราใช้สูตรคูณแม่ 4 ก็จะหาคำตอบได้เร็วเช่นกันค่ะ แต่ถ้าเป็นแม่ 8 กับแม่ 9 เราก็ดูค่ะ 8 คูณ 4 เท่ากับ 32 ดังนั้นข้อ 18 ก็จึงเติม 8 ค่ะ 8 คูณ 4 เท่ากับ 2 ข้อ 19 จำนวนใดคูณกันแล้วได้เท่ากับ 81 อะไรคูณกันแล้วได้ 81 คะ ก็คือ 9 คูณ 9 ค่ะ เลขจำนวนเดียวกัน 9 9 81 ข้อ 20 จำนวนใดคูณกันแล้วได้เท่ากับ 64 เลขจำนวนเดียวกันค่ะ เลขตัวเดียวกันก็คือ 8 คูณ 8 8 8 64 8 คูณ 8 เท่ากับ 64 หน้า 172 ข้อ 2 เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อ 1 พ่อปลูกมะม่วงแถวละ 6 ต้น จำนวน 9 แถว พ่อปลูกมะม่วงทั้งหมดกี่ต้น มีโจทย์ปัญหามาให้นะคะ ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ เด็กๆทำมาหลายแบบฝึกหัดแล้วนะคะ การเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณก็คือจำนวนกลุ่มคูณจำนวนสมาชิกในกลุ่ม สมาชิกในกลุ่มมีคำไหนเอ่ยที่สังเกตได้ คำว่าละใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนไว้ด้านหลังเครื่องหมายคูณค่ะ เป็นตัวคูณนะคะ มาเริ่มเขียนข้อที่ 1 กันเลยค่ะ จำนวนกลุ่มก็คือ จำนวน 9 แถวใช่ไหมคะแถวก็คือกลุ่มค่ะ เขียนเลข 9 9 คูณสมาชิกค่ะ สมาชิกก็คือแถวละ 6 ต้น มี 9 แถวแถวละ 6 ต้นนะคะ 9 คูณ 6 9 6 54 9 คูณ 6 เท่ากับ 54 พ่อปลูกมะม่วงทั้งหมด 9 คูณ 6 เท่ากับ 54 ต้น ข้อ 2 แม่มีขนมเค้ก 8 กล่อง กล่องละ 3 ชิ้น แม่มีขนมเค้กทั้งหมดกี่ชิ้น เขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ นำจำนวนกลุ่มมาเขียนก่อนนะคะ เป็นตัวตั้ง กลุ่มในที่นี้ก็คือเค้ก 8 กล่องค่ะ เขียนเลข 8 นะคะ สมาชิกสังเกตคำว่าละค่ะ ก็คือกล่องละ 3 ชิ้น มี 8 กล่อง กล่องละ 3 ชิ้นค่ะ 8 คูณ 3 เท่ากับ 24 แม่มีขนมเค้กทั้งหมด 8 คูณ 3 เท่ากับ 24 ชิ้น ข้อ 3 หอประชุมมีเก้าอี้วางอยู่เป็นแถว 9 แถว แถวละ 8 ตัว หอประชุมมีเก้าอี้วางอยู่ทั้งหมดกี่ตัว จำนวนกลุ่มคูณจำนวนสมาชิกในกลุ่มค่ะ ข้อนี้ส่วนที่บ่งบอกว่าเป็นจำนวนกลุ่มก็คือ9 แถวนะคะ มีอยู่ 9 แถว คูณสมาชิกค่ะ แถวละ 8 ตัว มี 9 แถว แถวละ 8 ตัว 9 คูณ 8 เท่ากับ 72 หอประชุมมีเก้าอี้วางอยู่ทั้งหมด 9 คูณ 8 เท่ากับ 72 ตัว ข้อ 4 ครูจัดกลุ่มนักเรียนไปทัศนศึกษากลุ่มละ 7 คน จำนวน 8 กลุ่ม ครูจัดนักเรียนไปทัศนศึกษาทั้งหมดกี่คน จำนวนกลุ่มคูณจำนวนสมาชิกในกลุ่มค่ะ จำนวนกลุ่มข้อนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ จำนวน 8 กลุ่ม บ่งบอกว่ากลุ่มค่ะ เขียนเลข 8 นะคะ คูณสมาชิกค่ะ ก็คือกลุ่มละ 7 คน 8 คูณ 7 ค่ะ มี 8 กลุ่ม กลุ่มละ 7 คน อาจจะมีนักเรียนทั้งหมดกี่คน ก็คือ 8 คูณ 7 เท่ากับ 56 คน ครูจัดนักเรียนไปทัศนศึกษาทั้งหมด 8 คูณ 7 เท่ากับ 56 คน ข้อ 5 ใบบัวจัดช่อดอกกุหลาบไปขาย ช่อละ 9 ดอก จำนวน 8 ช่อ ใบบัวจัดดอกกุหลาบไปขายทั้งหมดกี่ดอก จำนวนกลุ่มคูณสมาชิกในกลุ่มค่ะ จำนวนกลุ่มก็คือ 8 ช่อใช่ไหมคะ คือ 8 ช่อ บ่งบอกว่าเป็นสมาชิกค่ะ สังเกตคำว่าละนะคะ 8 ช่อ ช่อละ 9 ดอกค่ะ มี 8 ช่อ ช่อละ 9 ดอก จะมีทั้งหมดกี่ดอกค่ะ 8 คูณ 9 เท่ากับ 72 ใบบัวจัดดอกกุหลาบไปขายทั้งหมด 8 คูณ 9 เท่ากับ 72 ดอก ข้อ 6 ขุนช่วยแม่จัดขนมโมจิใส่กล่อง กล่องละ 6 ชิ้น จำนวน 8 กล่อง ขุนช่วยแม่จัดขนมโมจิทั้งหมดกี่ชิ้น จำนวนกลุ่มคูณจำนวนสมาชิกในกลุ่มค่ะ จำนวนกลุ่มในข้อนี้ก็คือมีอยู่ 8 กล่องค่ะ กล่องละ 6 ชิ้น สังเกตคำว่าละนะคะ มี 8 กล่อง กล่องละ 6 ชิ้นค่ะ คูณค่ะ 8 คูณ 6 เท่ากับ 48 ขุนช่วยแม่จัดขนมโมจิทั้งหมด 8 คูณ 6 เท่ากับ 48 ชิ้น ข้อ 7 แก้วตาปลูกต้นหอม 9 กระถาง กระถางละ 4 ต้น แก้วตาปลูกต้นหอมทั้งหมดกี่ต้น จำนวนกลุ่มคูณสมาชิกในกลุ่มค่ะ ส่วนที่บ่งบอกว่าเป็นจำนวนกลุ่มในข้อนี้ก็คือต้นหอม 9 กระถาง คูณด้วยสมาชิกค่ะ สมาชิกก็คือกระถางละ 4 ต้น คูณด้วย 4 นะคะ 9 คูณ 4 เท่ากับ 36 แก้วตาปลูกต้นหอมทั้งหมด 9 คูณ 4 เท่ากับ 36 ต้น ง่ายมากๆใช่ไหมคะสำหรับเรื่องการคูณ แต่เด็กๆอย่าลืมว่าประโยคสัญลักษณ์ต้องมาจากจำนวนกลุ่ม คูณจำนวนสมาชิกในกลุ่มค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ 8 คูณกับจำนวน 1 หลัก หาผลคูณโดยใช้สูตรคูณแม่ 8 9 คูณกับจำนวน 1 หลัก หาผลคูณโดยใช้สูตรคูณแม่ 9 คุณครูเชื่อว่าเด็กๆจะสามารถนำความรู้เรื่องการคูณ ไปใช้ในแบบฝึกหัดต่อๆไปได้คล่องยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ